สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ นี้ตลาดก็ปิดลงเรียบร้อยนะครับ เรามาดูว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องฉุกใจดูฉุกใจคิด เราก็สแกนหุ้นนะครับ เราก็ดูว่าตัวไหนที่ จะมีโอกาสให้เราได้ทำกำไรกัน เราไปดูกันเลยนะครับ ดูที่ set ก่อนเลยนะครับ วันนี้บวกไปอย่างอย่างพุ่งทะลุสุดๆไปเลยนะครับ บวก สิบแปดจุดสองเก้า นะครับ แล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ ซึ่งเขียวแบบสุดๆแบบนี้เราไม่ได้เห็นมานานแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นโอกาสดีนะครับ ส่วนน้ำมันนั้นก็ลงไปนะครับ เยอะทีเดียวนะครับ ลงมาเกือบแตะ หนึ่งร้อย นะครับ ดอลลาร์ทั้งสองเลยนะครับ ก็มีทั้ง Brent Spot แล้วก็ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ส่วนราคาทองนั้นก็ยังคงบวกอยู่ แปด แปดจุดห้าเจ็ด ออนซ์นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มทุกอย่างก็คงดูดีนะครับ ค่าเงินก็ลงมานะครับ อยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าสอง นะครับ เดิมทีอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้าห้า นะครับ ก็ลงมานิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ ซึ่ง ก็เป็นไปตาม การคาดหมายนะครับ หลังจากที่ดาวโจนส์นั้นลงไปที่ลบร้อยหกสิบห้าจุดหกสิบห้า หกร้อยห้าสิบสาม จุดนะครับ ขออภัยนะครับ ก็พูดผิดไปนิดนึงนะครับ ทีนี้เราจะไปดูการสแกนหุ้นกันเราของเราเลยนะครับ เข้าไปที่เมนูสแกนหุ้นแล้วก็ไปที่ High Risk High Return ของเรานะครับ กดเข้าไปเราตั้งค่าไว้นะครับ ก็จะเป็นค่าเดิมๆนะครับ ก็แต่ตัวนี้จะเน้นความมีโดจิ ความมีโดจิของเขาก็คือการ กลับตัวหรือว่าการ จะกำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือจะอะไรดีนะครับ ถ้าดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าเป็นตัวแรกก็จะเป็น เอ เอช เอช อาร์ นะครับ ก็จะเป็นแนวโน้มว่ากำลังตัดสินใจว่าจะย้อนกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับ ถ้าขยายเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นโดจิมาสองวันติดนะครับ ก็ย่อลงไปนะครับ แนวโน้มของ M เอ็ม เอ ซี ดี นะครับชี้ลง เพราะฉะนั้น หุ้นก็กำลังตัดสินใจลง แต่ประเด็นก็คือว่าเขายังคงอยู่เหนือนะครับ ยังยืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ อยู่เหนือกึ่งกลางของ Linear Regression แล้วตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังคงอยู่เหนือข้างบนแม้ว่าจะชี้ลงนะครับดังนั้นตอนนี้ก็ดูที่ เอ็ม โอ ไอ นะครับ ก็ยังคงชี้ลง แล้วก็ดูที่ วอลลุ่มก็ยังคงออกมา เพราะว่าตอนนี้ก็คือว่า กำลังตัดสินใจที่จะลงมานะครับ เนื่องจากว่าเดิมทีนะเราต้องตัดสินใจจากการขึ้นลงของ ราคากับเวลานั้นประสานกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ เป็นเป็นตัว A ตรงนี้ก็คือ หลังจาก A ก็ขึ้นไป B ตรงนี้นะครับ B ขึ้นสูงสุดเสร็จ ถัดมาก็ต้องลงมา A เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเขาก็จะหาทางค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว ซี เอช อาร์ ส่วนตัวนี้เราจะทำยังไงครับเราก็ดูว่าโอ้เขาจะมีโอกาสจะลงแล้วนะ ถ้าเกิดเราถือนี่เราต้องขายแล้วนะ นะครับหนึ่งวิธีคือหนึ่งวิธีการทำกำไรทำกำไรเมื่อขึ้นสูง เราก็ต้องยังไงก็ต้องขายนะครับ เพราะว่า คือยังไงเขาก็ต้องลงมาด้านล่าง พอลงมาด้านล่างเสร็จ ยังไงก็ต้องกลับไปด้านบน หุ้นตัวนี้ดีครับ เพราะว่าเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับในจังหวะระยะยาวครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ถ้าเกิดท่านไม่ขายท่านก็ถือยาวไปเลยนะครับ เพราะว่ายังไงซะราคาก็จะ สูงกว่าเดิมนะครับ ก็ราคาก็จะไปที่ประมาณ สี่จุดแปด หรือ ห้า บาทนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น ซี เอช อาร์ นะครับสำหรับตัว ซี เอช อาร์ นะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ขายตรงนี้ ท่านก็ถือยาวไปเลยนะครับ เป็น vi แต่ถ้าท่านขายตรงนี้ปุ๊บ ท่านก็มารอซื้อใหม่อีกตรงนี้นะครับ ก็จากตรงนี้ไปก็จะเริ่มทำกำไรขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาเป็น sideway up นะครับ สำหรับตัวหุ้น ซี เอช อาร์ นะครับอันนี้เราก็ดูแนวโน้มทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ต้องใส่อีกตัวหนึ่งเพื่อให้ดูว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นคิดยังไงกับหุ้นตัวนี้นะครับ ใส่ NVIDIA value เข้าไปนะครับ ก็คือคุณค่านะครับของของราคาของตัวนี้นะครับ ก็เป็นอันว่าตอนนี้ value นั้นไม่ใช่ volume นะครับ ตัวนี้เป็น value นะครับ value value ออกนะครับ เอ็น เอ็น นี้เดิมทีจะเป็น volume ของนักทุนต่างประเทศ แต่ เอ็น เอ็น ตอนนี้คือ value ของนักทุนต่างประเทศนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ นักทุนชาวไทยก็ออก นักทุนชาวต่างประเทศก็ ลดการลงทุนลงมา แสดงว่าราคาก็ค่อยๆ sideway down ลงมา สำหรับ ซี เอช อาร์ เราก็รู้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเขาลงมาตรงนี้ เราก็รอซื้อที่ตรงนี้ แล้วก็ทำกำไรหลังจากที่เขาลงต่ำเสร็จเขาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มที่เรา รอนะครับต้องรอนะครับ เอ เอ วี ครับเป็นยังไงบ้าง เอ เอ วี นะครับตอนนี้ราคานั้นก็ขึ้นไปสูงทีเดียวนะครับแต่ว่าสูงนี้ยังคงมีโอกาสขึ้นต่อเนื่องจากว่า ลักษณะของแท่งเทียนเป็นแบบนี้ครับมีไส้เทียนอยู่ด้านล่างยาว นั่นหมายความว่าในวันถัดไป อาจจะเปิดราคาโดดขึ้นมานะครับมีราคาเหนือเดิมนะครับก็ถ้าเราดูจากเดิมนะครับหรือราคาจะถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นราคาลงมาประมาณนี้นะครับก็คือราคาออกด้านข้างนะครับแบบตัวนี้นะครับราคาออกด้านข้างตัวนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ คือถ้ามีแท่งเทียนที่เป็น อ่าเป็นเหมือน hammer อย่างนี้นะครับในวันถัดไปมีโอกาสจะกระโดดขึ้นนะครับเราต้องดูว่า เอ็ม เอ ซี ดี อยู่ในสัญญาณหรือเปล่านะครับอยู่ในสัญญาณนะครับนั่นหมายความว่ามีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะครับสำหรับ เอ เอ วี นะครับ ประเด็นก็คือว่านักลงทุนต่างประเทศให้ความสำคัญหรือเปล่ายังไม่ให้ความสำคัญนักลงทุนชาวไทยให้ความสำคัญให้ volume เข้ามาหรือเปล่ายังไม่ให้เข้ามาแล้ว โอ ไอ เป็นยังไงก็ยังคงลงเพราะฉะนั้น ตัวนี้แน่นอนต้อง sideway ออกด้านข้างนะครับราคาจะเสมอตัวออกด้านข้างนะครับ เพราะว่ายังมี คนที่รอเชียร์อยู่ก็ยังคงไม่ยอมให้ลงนะครับสำหรับตัว เอ เอ วี อันนี้เราก็ดูมาทุกอย่างตอนนี้ก็มี ใส่ที่ที่มี indicator ก็จะมี Bollinger Band มี Linear Regression มี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ มี volume มี volume ภายในและมี value นักทุนต่างประเทศนะครับ แล้วก็มี โอ ไอ นะครับ อันนี้ก็คือ indicator ทั้งหมดที่อยู่หน้านี้นะครับ ให้เราเห็นนะครับ ตัวนี้ยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นเนื่องจากว่าอยู่เหนือ Bollinger Band อยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็อยู่เหนือกึ่งกลาง Linear Regression นะครับ วันพรุ่งนี้ก็อาจจะมีโอกาสพุ่งขึ้นไปได้ ถ้ามีข่าวดีอะไรสักอย่าง คือจะพุ่งขึ้นไปตามราคาของ SET ก็ได้นะครับ ถัดมานะครับ CMAN CMAN ก็ยังคงขึ้นต่อนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ดูนะครับว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้volume นักทุนภายในออกนะครับ value นักทุนต่างประเทศก็ไม่ให้ความสำคัญ สอง ตัวนี้ยังคงไม่ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็รวมถึงตัว โอ ไอ นะครับ แต่ประเด็นคือมี เอ็ม เอ ซี ดี ยังชี้ขึ้นนะครับ แล้วราคาก็ยังคงขึ้นไป จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือว่าเขาจะเป็นลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะขึ้นไปนะครับ แล้วก็โค้งลงมา เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็คืออาจจะโค้งลงมานะครับ ถ้าดูตรงนี้นะครับ เราก็ให้ตรงนี้เป็น A เขาก็จะค่อยๆขึ้นไปเป็น B นะครับแถวนี้เป็น B นะครับ พอ B เสร็จเขาก็จะทำท่าทางเอียมเอียม I และ sideway down ลงมานะครับ ก็จะลงมา A อีกครั้งด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ราคาก็รอซื้อได้นะครับ คือออกตรงนี้ ถ้าท่านอยากจะทำกำไรจากตัวนี้ก็คือขายแถวนี้นะครับทำกำไรครั้งที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ แล้วรอมารับตรงนี้นะครับ ให้เขา sideway ลงมา sideway ลงมา ถึงตัวนี้ท่านก็รับ แล้วก็ซื้อตรงนี้แล้วก็ให้เขาไหลขึ้นไปตรงนี้แล้วค่อยขายทฤษฎีแนวโน้มการทำกำไรแบบง่ายๆของเรานะครับ channel นี้เราแนะนำให้ท่านทำอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านจะทำยังไงก็อยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ เป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าเราให้ข้อมูลอย่างถูกต้องคิดว่าถูกต้องที่สุดนะครับ เพื่อให้ท่านได้ตัดสินใจอย่างถูกต้องเช่นเดียวกัน เมื่อเรามีข้อมูลข้อมูลที่ถูกต้อง การตัดสินใจของท่านก็ต้องถูกต้องด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอยู่ที่การลงทุนของท่าน เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของท่าน ท่านต้องทำกำไรที่ตัวท่านเอง อย่าไปเชื่อใครนะครับ แม้จะช่องนี้เองนะครับ อันนี้ก็เป็น CMAN นะครับ CMAN เนี่ยไม่ไม่แนะนำให้ถือนาน เพราะว่าเขาเป็นหุ้น sideway down นะครับ คือหุ้นขาลงระยะระยะไกลๆนี่คือขาลงนะครับ ถือไปนานๆไม่มีกำไร มีแต่กำไรลดลง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะรีบออกถ้าท่านยังคงมีกำไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ CMAN มอแล้วครับเป็นยังไงบ้าง มอก็เป็นการทำกำไรระยะสั้น แล้วก็ตอนนี้ก็มีโอกาสที่ทำกำไรเนื่องจากว่าสัญญาณแท่งเทียนของเขาเป็นแบบนี้ครับ มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เมื่อมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็ดูตัวนี้นะครับ ราคาก็จะเปิดขึ้นมาเหนือนิดนึงนะครับ หรือยังไงก็มีราคาที่มากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามีไส้เทียนอยู่ด้านล่างนั่นหมายความว่า มีโอกาสที่จะดีด rebound กลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ดูตรงนี้นะครับ มีไส้เทียนอยู่ด้านล่าง ตรงนี้มีไส้เทียนอยู่ด้านล่าง ในวันถัดมาราคาไม่มีต่ำกว่าเดิมนะครับ จะมีราคาขึ้นไปกว่าเดิม หรือแม้ว่าจะเป็นราคาต่ำๆ อย่างเช่นตอนนี้ราคาต้นทุนอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า นะครับ มันก็จะขึ้นไปที่ หนึ่งจุดแปด หรือ หนึ่งจุดหก อะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด อย่างนี้นะครับ ก็จะมีกำไรนิดนึง แต่ประเด็นคือเราต้องดูตรงที่มี เอ็ม เอ ซี ดี อยู่เหนือ Signal นะครับ มี โอ ไอ ชี้ขึ้นนะครับ มี volume เข้านะครับ แล้วแถมยังมีมูลค่าจากนักทุนต่างประเทศ ครบทุก step นะครับ ตัวนี้ให้โอกาสขึ้น ตัวนี้ให้โอกาสขึ้น ตัวนี้มีโอกาสขึ้น ตัวนี้ยังคงมีโอกาสขึ้น นั่นหมายความว่าตัวนี้จะมีโอกาสขึ้นไปชนด้านบนสูงสุดนะตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ เป็นตัว all A W L ลักษณะของ A W L ก็คือมี doji มี doji ซึ่งจากที่วันก่อนที่เราดูกันตัวที่เป็น doji ลักษณะนี้ก็คือจะ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือต้องขายนะครับทำกำไรโดยการขายนะครับ เมื่อจังหวะที่เขาเป็นจังหวะที่ขึ้นมาสูงขนาดนี้นะครับ ต้องทำการขายนะครับ ขายเมื่อมันอยู่ด้านบน เพราะสุดท้ายแล้วมันจะลงมาด้านล่าง เราเตือนให้ท่านขายนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่ง volume ออกมี เอ็ม เอ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังโค้งลงนะครับ ตัวนี้ลงเรียบร้อย โอ ไอ นี่ลงเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นทำไมถึงต้องขายนี่แหละครับคือเหตุผลราคาขึ้นไปสูงแล้วนะครับขายเสร็จแล้วก็ลงมาซื้อแถวๆนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ ดับเบิล แอล นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับท่านนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ค่อยๆดูคลิปของ Channel นี้นะครับ แล้วก็ไล่ดูตั้งแต่ต้นปีนะครับ ย้ำว่าทุกคลิปนั้นมันจะมีทรงคุณค่า มันจะมีความหมายแต่ละคลิปมันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ให้ท่านได้ใช้ประโยชน์ใช้สอยจากคลิปนี้นะครับ ท่านเข้ามาแล้วท่านก็มาเอาลักษณะของการที่จะทำกำไรให้ได้นะครับ ว่าคลิปแต่ละคลิปมันจะมีวิธีการต่างกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วจะต้องรู้เลยว่าต้องทำกำไรยังไง ไม่ใช่นะครับ เราจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ แต่เราจะเรียนรู้เร็วกว่าคนอื่น ถ้าเกิดเราดูช่องนี้นะครับ channel นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านชอบใจกรุณากดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาประจำแล้วครับ ก็ถ้าเกิดท่านทำกำไรได้ ท่านก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขั้นต่ำก็ ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งถือว่าจ่ายในราคา ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ถือว่าถูกมากๆนะครับ เพราะว่ามันก็แล้วแต่ท่านนะครับ เพราะว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ท่านก็ เหมือนกับการ report เข้ามาว่าฉันได้ทุนจากการดู channel นี้แล้วนะ ฉันก็ขอตอบแทนด้วย ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน นิดๆหน่อยๆนะครับท่านจะได้เป็นหมื่นเป็นพันล้านก็เรื่องของท่าน แต่ประเด็นคืออขอความกรุณา สมัครสมาชิกเข้ามาโดยผ่าน YouTube Channel นี้นะครับ แล้วก็จ่ายผ่าน YouTube มันจะหนึ่งปลอดภัย ท่านไม่ต้องเกรงกลัวว่าจะมีใครรู้เบอร์รู้อะไรรู้อะไรต่างๆของท่าน เพราะว่าเขาเขาคือ YouTube นะครับ ท่านทำตาม step ของ YouTube คลิกลิงก์ใต้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านก็สมัครมันก็จะเป็นแฟร์ทั้งต่อทั้งสองฝ่าย ท่านไม่ต้องมาขอว่าอะไรคืออะไร ไลน์ของ Channel นี้มีไหม อยากจะบริจาคได้มากให้มากกว่าเดิมจะให้เป็น สิบ สิบเท่าเลย ไม่ต้องนะครับ เราไม่ต้องการความ ร่ำรวยแบบนั้น เราไม่ต้องการขอเงินจากท่าน ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นจากท่าน เราแค่ขอแค่บริจาคแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทขั้นต่ำ คือเราไม่ขอมากขอหมาย เพราะเราต้องการรู้แค่ว่าถ้าเกิดคนสมัครเข้ามาเยอะ ตอนนี้สมาชิกช่องเรานี่มีอยู่ประมาณ สี่หมื่น กว่าคนเนี่ย จะมีกี่คนที่ทำกำไรได้จริงๆจังๆนะครับ ก็กรุณาคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ขั้นต่ำก็ ห้าสิบห้า บาทต่อเดือนเองนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับที่ท่านที่ สามารถที่จะทำกำไรได้เยอะแยะนะครับ เราก็ขอความกรุณาท่านเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นๆนะครับว่า คนที่สามารถทำได้เมื่อบริจาคเข้ามานะครับ บริจาคเข้ามาให้ช anel นี้นะครับ ท่านก็จะยิ่งได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นอกจากจะมีทักษะมีความคิดตรงนู้นนี้ ท่านก็จะเพิ่มเพิ่มพูน คือ คือเรานะไม่ได้เอาอย่างเดียว แต่เราก็มีบริจาคกลับคืนมาด้วย มันก็ ช่วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกลับไป สู่ตัวท่านเองนะครับ ก็คือเมื่อเมื่อท่านได้กำไรหรือท่านอะไรเข้ามาก็ มันจะต้องมีการ เขาเรียกจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งตอบแทนที่ได้มากกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับค่าค่าครูเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นค่าครูแค่ห้าสิบห้าบาท ถ้าเกิดท่านจ่ายค่าครูมาแล้วท่านก็ทำกำไรได้เรื่อยๆ ก็ขอให้ท่านร่ำรวยเป็นหมื่นๆเป็นพันล้านนะครับสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณา รายงานตัวเข้ามาโดยการสมัครสมาชิกเสียแค่ห้าสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับกราบขอบคุณมากนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ